สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ก่อนเริ่มเรียนวันนี้ครูมดก็มีกิจกรรมลองทำดูให้นักเรียนเนี่ยลองทายดูสิคะว่าภาพใดเนี่ยเป็นปัจจัยที่ใช้ในการเจริญเติบโตของมนุษย์คะ ลองทายมาดูกันสิคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีค่ะ เฉลยนะคะก็คือเด็กกำลังดื่มน้ำค่ะ ต่อมานะคะก็คือภาพต่อมาคือเด็กกำลังทานอาหาร และภาพสุดท้ายคือเด็กกำลังสูดอากาศนั่นเอง ส่วนภาพที่เหลือนะคะก็ไม่ใช่ปัจจัยในการเจริญเติบโตนะคะ ตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ย การดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ดี โดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศนั่นเองค่ะ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ย เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรืออยู่ได้แบบยากลำบากและอาจตายได้ในที่สุดค่ะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา สาม สัปดาห์ จะตายหรือไม่นะ อาหารค่ะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ มนุษย์ต้องการอาหารนะคะ และรับประทานให้เพียงพอมีทั้งหมด ห้า หมู่ด้วยกัน หมู่ที่หนึ่งค่ะ นมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะหมู่ที่สองคือ ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ หมู่ที่สามก็คือ พืชผักต่างๆนะคะ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และช่วยสร้างภูมิต้านทานของโรคค่ะ หมู่ที่สี่ก็คือให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่คือผลไม้นะคะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายและก็สร้างภูมิต้านทานนั่นเองค่ะ หมู่ที่ห้านะคะคือไขมันจากพืชนะคะ ก็คือช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นนั่นเองค่ะ ในหนึ่งวันค่ะ มนุษย์ควรรับประทานอาหารให้ได้วันละสามมื้อนะคะ ก็คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น เพราะว่าอาหารเช้าค่ะ เป็นอาหารเป็นมื้อที่สำคัญเพราะในขณะที่เรานอนหลับเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืนเลย เมื่อเวลาที่เราตื่นนอนมาแล้วเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจึงต้องการสารอาหารเพื่อให้ได้พลังงานและใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำนะคะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำสองในสามของร่างกาย ช่วยน้ำนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ปกติ ช่วยลำเลียงสารอาหารและขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เราสามารถอดอาหารได้หลายวัน แต่หากขาดน้ำเพียง สองถึงสาม วันเท่านั้น อาจทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ เรานะคะจึงควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ หรือตามที่ร่างกายต้องการนั่นเองนะคะ การดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกติ สอง ค่อยๆจิบน้ำนะคะ อย่าดื่มทีละมากๆนะ อาจจะสำลักได้ สาม นะคะ หลังตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้ว สี่ หลังที่เราอาบน้ำแล้วนะคะ ก็ดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วค่ะ ห้า ก่อนทานอาหาร สามสิบ นาที ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หก หลังทานอาหารนะคะ ดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้ว และเจ็ดค่ะ ก่อนเข้านอนให้ดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วนะคะ ต่อมาค่ะก็คือถามมนุษย์มนุษย์นะคะ หากกั้นหายใจเป็นเวลานานๆเนี่ยจะตายหรือไม่ โอ้ น่าสงสัยค่ะ อากาศนะคะ คือสิ่งนะที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ เราเนี่ยต้องการอากาศในการหายใจ เพราะในอากาศเนี่ยมีแก๊สออกซิเจนนะคะ ที่ช่วยให้อวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ อากาศที่ใช้ในการหายใจเนี่ยต้องมีคุณภาพดี คือไม่มีเขม่า ไม่มีควัน ไม่มีฝุ่น หรือแก๊สพิษที่ทำเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเราขาดอากาศในการหายใจภายในไม่กี่นาที จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสียชีวิตได้นะคะ สมบัติของอากาศก็คือไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ถ่ายเทได้ตลอดเวลา ต้องการที่อยู่และก็อยู่รอบๆตัวเราค่ะ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆก็คือ แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน และก็แก๊สอื่นๆนะคะ ต่อมาค่ะก็คือความสัมพันธ์นะคะ ความสำคัญของอากาศก็คือ มนุษย์นะคะต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆได้ เช่น มีอาการมึนศีรษะ หมดสตินะคะ ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยไหลผิดปกติ อาจทำให้ถึงตายได้นั่นเองค่ะ มนุษย์นะคะมีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะได้รับประทานอาหารดื่มน้ำสะอาดแล้วก็มีอากาศหายใจทุกๆวัน หากมนุษย์นะคะไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่ ครูมดมีคำตอบค่ะก็คือนะคะ หากนะคะมนุษย์เนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์โดยไม่กินอาหาร จากนั้นร่างกายจะค่อยๆซูบผอมอ่อนเพลียและเสียชีวิตได้นั่นเอง ต่อมาค่ะคำถามที่ว่าทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำนะคะ เพราะน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกตินั่นเองค่ะ ต่อมาหากมนุษย์ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานจะตายหรือไม่นะคะ ก็คือหากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียงเป็นเวลาแค่ สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองเนี่ยผิดปกติไปตลอดชีวิตและอาจทำให้ตายได้นะคะ